สวัสดีครับ บ่าวเทาสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ พาท่านผู้ชมครับ วันนี้เดินทางมาหาเซียนส่องดาว นะครับพามารับชมครับชุดล่างนะครับ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม มาหาเซียนส่องดาวต้องงวดแล้วนะครับ อ่าเซียนส่องดาวให้ชุดบนมาแล้ว นะครับงวดที่ผ่านมานะครับผมชุดบนให้สองหกนะครับออก มาหกสองท่านผู้ชมอ่าเอามื่อนี้เดินทางมาแล้วนะครับผมเซียนส่องดาวให้ต้องงวดแล้วชุดบน นะครับมื่อนี้พามารับชมครับชุดล่างนะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับอยู่หนาเฮียนพอดีแหละครับ <laughs> เอามาหอดมาถึงแล้วนะครับ โอ้ น้องนิชาโหนะ
มาก่อนมาเลย
<laughs> มือนี้มาผู้เดียวมือนี้ มือนี้แม่หมูเพิ่นอ่า งานบุญอยู่บ้านบุญวัดป่า
อ่ะ
จ๊ะเอ๋
อ่ะสวัสดีก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าแล้วสวัสดีไหม
เหลียวหาเหลียวหาอีกคนบ่ไปใส่นอ <laughs> เออมา
จ้าก่อนจ้าก่อน
อ่ะ
อาทุจ้ายังลูก
จ้าก่อนเร็วๆ
น้องนิชาคนสวยคนนะท่านผู้ชม <laughs> เออ
อ่ะหนูหนูมาถ่ายรูปไหมเนี่ย ฮะหนูถ่าย
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าก่อนเร็ว
<laughs> เอาสวัสดีครับเส้นสัปดาห์ครับผม
อ่าสวัสดีครับ
อ่านะครับ ชุดบนได้แล้วเนาะ
ครับ
อ่า อันนี้งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชมนะครับชุดบน สองหก สองหกมาหกสองมาตัวกลับ มือนี้พาท่านผู้ชมมา ชุดล่าง <laughs> ใกล้เลยได้วันนี้วันที่ยี่สิบหกแล้วครับเออ
ครับ
ชุดบนนะครับ ที่เซียนส่องดาวให้ไป นี่นะครับผม หกกับเจ็ด หกยังอยู่ดิครับหกเนี่ย แล้วเซียนส่องดาว
แต่คิดว่าอยู่ดิ
อย่างเด้อ่า เบิ่งตำล่าป่ะเอาตำล่า <laughs> เอออันนี้ชุดบนนะครับ
ครับ
หกกับเจ็ดเด่นที่เจ็ด ฮะเอาอะไรลูก แก้ว เออ เพื่อนเพื่อน
คน
เออ
มึน
เออกำลังดีป่ะครับผม
ครับ
อันนี้ชุดบนนะครับนะ
ครับ
หกกับเจ็ดเด่นที่เจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดเก้านะครับถ้าหกคือหกศูนย์ตัวเดียวบริจับหกหนึ่งหกสองให้หกเก้าบริจับให้
เอา
จับตัวหกศูนย์
ครับถ้าถ้าถ้าหกมามันต้องจะเป็นติดหกศูนย์ตัวเดียว
แต่ อ่า ตาเด่นที่เจ็ด
ครับ
อืมหกจะบ่มาอีกบ่งวดนี้ เออ
<laughs> ถ้าถ้ามานะมันต้องเป็นตัวเดียวนี่แหละ
อ่า
ตัวอื่นมัน
ถ้าหกมาคือหกศูนย์เท่านั้น
ครับ ถ้ามาเด้
อืม ถ้าหกมานะ
ครับ
หลายงวดเลยดิหกนี่เนาะ
ครับ
เออตาเส้นสองดาวบนนี่มันใจเจ็ด
ครับ
มันใจเจ็ด นี่ครับเพิ่นเน้นให้เจ็ดศูนย์กับเจ็ดเก้า เอาชุดล่างบัดเนี่ย
ครับ
ชุดล่างจะเป็นยังไงจะเดินดีบ่ท่านผู้ชมนะครับเพื่อมัก นะครับมีชุดสามตัวให้นำบ่มาเนี่ย
มันมัน มันบ่เข้าแล้วก็เลยบ่อยากอย่างนี้บ่ได้เฮ็ดนะครับ
งวดที่แล้วนะนะงวดที่แล้วนี่ครับถือว่าเดินดี
ครับ ครับ
เป็นเด่นเด่นแปดได้แต่ว่าร่องหกมาตัวร่องสองหกมาหกสอง
ครับ
อืม เอา นะครับ ชุดล่างบัดเนี่ย
ครับ
จะมามือนี้บริภาพไปหลายหมองนะครับท่านผู้ชมว่าจะกลับไป อ่าข้าเจ้าจะแห่กฐิน ตอนนี้ละตอนบ่ายจะกลับไปท่านบ่อืม
บุญบุญกฐินติ
เอามาเบิ่งชุดล่างน้ำกัน กฐินบุญกฐินวัดป่า
บ่
ครับวัดบ้านเอาแล้ว
อืม
อืม อนิชา <laughs>
อืม
วิ่งล่างสองกับสาม บัดดี เอฟ ซี หน่อยแล้วลูก
สวัสดีจ้าเร็วๆ
นิชาคนสวย
สวัสดีก่อนจ้าก่อนเร็วๆ
เพิ่นอายท่านผู้ชม ไปไปนี่ไหม
ไปไหม
ไป
ไปไหมหนูจะ
ไปเที่ยวไหม
ไปไหม ไปไหม
เออ
ไปไหม
คนมัน
หนูจะไปไหม
วิ่งล่างสองกับสาม
ไปนั่งเลย
ครับเด่นที่สอง วันนี้แม่หมูไม่มา
อ่าไม่
วันนี้มาคนเดียว เออ ไปไหมไปเที่ยวด้วยไปเที่ยวด้วยกันไหมอาจ้ายังจ้า
จ้าก่อนเร็วๆเอาจ้าก่อนจ้าเร็วๆจ้าสวยๆก่อนเร็วๆถ้าไม่จ้าไม่ได้ไปนะเอาจ้า
เอฟ ซียังลูกอาจ้า เอฟซีหน่อยลูก <laughs> อืมเป็นแต่สั่งท่านผู้ชม อ่า เน้นตัวไหนครับ
นะ
วิ่งล่างนะครับชุดล่างครับสองกับสามเด่นที่สองครับ
นอนแล้วก็นอน
ครับ
เด่นที่สอง เก้าสองเก้าสามเอาคือมีเก้าสี่
ไม่ไม่มีขวด มันไม่มีขวดนะ
มันหนึ่งสองสามสี่
วันนี้ไม่มีขวด
อ่า
กระเป๋าไม่มี
มันมาตรงตัวมาอยู่ตัวหนึ่ง
ยายไม่เอาให้เลยยายว่าไม่
อ่า
เลข
เรื่องขวดให้
เลขสองเลขสามสี่นี่
เอากินแบบนี้เลยเอา
ครับเอาเบิ่งสูตรน้ำเนนี่เบิ่งสูตรน้ำเนนี่ อืม
นะครับ
ไปดูไปดู
มันก็ว่างว่างมันก็ว่างมาซ้ำนี่
ครับอ๋อว่างซ้ำนี่
ครับ
นี่ครับชุดที่เพิ่นเขียนเพิ่นว่างซ้ำนี่ อืม อืม
กระเป๋าไม่มี
เก้าสองเก้าสามเก้าสี่
ครับ
อืมแต่ว่าคือบ่เห็นติดซีนะคือมีเก้าซีกันไว้
ครับ
นะครับเก้าซีกัน
แต่ว่าผมว่าเลขตัวนี้บ่น่าบ่น่าฮอด
นะครับ ครับ
บ่น่าฮอด
อืม
มันสิอยู่หว่างสะน่าสิเป็นสามตัวนี่
สามตัวไหนครับ
คิดว่า สิบสามกับเก้าสามเก้าสองนี่
ครับ
นี่คิดว่าเด้ในใจแต่ว่าเราวางไปตามสูตร
อืม บ้างไปตามสูตรนะครับอันนี้เก้าซีตกกันได้ท่านผู้ชมเด้อเก้าสองเก้าสามเก้าสี่หนึ่งสองหนึ่งสามเน้นที่เก้าสองกับหนึ่งสองนะครับชุดล่างผู้ใดมักก็ไปหาลอตเตอรี่ไว้ท่านผู้ชมนะครับอืม
ครับ แต่ในตามคาดในน่าน่าสิเป็นส่ำนี้คิดว่าเลขเด้แต่ตัวนี้น่าสิออกยากแต่เราวาง
อืม ตัวนี้แล้วครับหนึ่งหนึ่งสามนี่ก็คิดว่าจะมาบ่หนึ่งสามหนึ่งสามนี่บ่ค่อยออกเดิถามาคือสามหนึ่งอืม
ตามตามสูตร คิดว่า
ถามาคือสามหนึ่งเด้
คิดว่าน่า
อ่า
ตัวตัวนี้น่าสิออกยากแต่ว่าเราวางตามสูตรสูตรเลขเด่นนำเนาะล่ะ
อ่า อืม
แต่แต่ผมมั่นใจตัวนี้สองตัวนี้ในความมั่นใจของผมในทาง
อ่า มันมันใจตัวไหนเอาคือคือบ่ขีดเนี่ยมันใจเก้าสามกับหนึ่งสามอ่ะ
บ่ เราเราวางตามสูตรเด้คำเขาคำนวณออกมามันเป็นจั่งซั้น
เออ อืม
แต่แต่ความมักนะ
อ่า
ใจมักเจ้าของ
อ่า
ผู้เฮ็ดนี่ต้องเป็นส่ำนี้
อืมอืม
แต่สูตรสูตรมันมาวางส่ำนี้แม่นบ่สูตรมันเด่นสองมันก็ต้อง
อืม อ่า
ส่ำนี้
บ่มีสามตัวเลยบ่บ่จับสามตัวเลยบ่เออเอาจับสามตัวให้เอฟ
<laughs> แม่นบ่
ซี จากหางสองหางมักตัวใดอืมหาพูดเพิ่นมักสามตัวอืม
หนูจะมาถ่ายรูปเหรอ
อ่า
ฮะฮะ
หวีผมให้ปูอ่ะโอ้หวีผมให้ปูอืมสองเจ็ดศูนย์หกเจ็ดศูนย์สีแดงคิดนะครับตัวนี้อืมสามตัวอืมเอานะครับท่านผู้ชมอ่าเซียนส่องดาวนะครับชุดล่างนะครับมาเมอนี้เซียนส่องดาวบ่าวเถาไว้เพิ่นลงสามชุดสามตัวให้นำนะครับเออหาผู้ใดมัก <laughs> จะเอะจะเอะเอะ
จะออกตัวไหน
<laughs> จะออกตัวไหนมาบอกตาหน่อยเร็วบอกลุงหน่อย
เลขมันจะออกตัวไหน
ตัวไหน
นะ
นะ เพิ่นน่ะเพิ่นมาหยอกปูท่านผู้ชมเบิ่งโอ้ยอืม เพิ่นน่ะสั่ง นะครับน้องนิชา นะครับมา มาพอ เพิ่นอยู่ตลอดเพิ่นเพิ่นมาหาไอ้ปูกับไอ้ย่าวันเสาร์อาทิตย์บ่
ครับ
อืม
อืม
เอานะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอ
เอา
อันนี้งวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาบนนะครับมาบนมาสองหกมาหกสอง นะครับ มือนี้เส้นสองดาวลงชุดล่างให้ชุดบนนี้เพิ่นให้ตั้งแต่ตองงวดแล้วครับผม นะครับให้ตั้งแต่ตองงวดแล้วงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับภาพผู้ใดมักก็ไปหาหยิบลอตเตอรี่นะครับหยิบสลากกินแบ่งนะครับผมอืม บนนะครับ เด่นหกกับเจ็ดนะครับเน้นที่เจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดเก้า <laughs> หลักหกคือหกศูนย์ถามมาหกคือหกหกศูนย์ตัวเดียว อ่า นะครับสามตัวเพิ่นจับให้สองเจ็ดศูนย์หกเจ็ดศูนย์เน้นที่หกเจ็ดศูนย์สองตัวเน้นที่เจ็ดศูนย์กับเจ็ดเก้า นะครับวิ่งล่างสองกับสามนะครับเด่นที่สอง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าสี่นี่เป็นตัวกันได้อท่านผู้ชมเด้อบอมักกับบ่เป็นหยังนะครับหนึ่งสอง หนึ่งสามเพิ่นเน้นที่ เก้าสองกับหนึ่งสอง แต่ว่าในใจมักเก้าสามกับหนึ่งสาม
ครับ
อืม ในใจเพิ่นมักเก้าสามกับหนึ่งสามเอ๊ะ <laughs> เออ ไหนมาบอกนิชา นิชา <laughs> เออ เอาออกตัวไหน <laughs> เอาบอกปูหน่อยอืมอืม
แต่แต่น้อยๆให้มันกำข้าวสาร
เออ
ได้ทั้งสามตัวเลย
แม่นยินบ่
แม่นเลย
อืม
แต่น้อยๆ
ย่าไปไหนย่าไปไหนแล้วเอาย่าไปไหนแล้ว ย่าไปไหน ย่าไปไหน
เอาเอาขึ้นมาเนี่ย
ฮะ อืมเอานะครับแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับขอบคุณเซียนส่องดาวนะครับผมอ่าเอาพอกันคลิปหน้าท่านผู้ชมนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาเอาบัตรบัตรดียังลูก
สวัสดีจ้าก่อนนะ
สวัสดีจ้าก่อนเร็ว สวัสดีจ้าก่อนเร็ว <laughs> ครับสวัสดีครับ